สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมื้อนี้มาปอกไว้กับแม่มอนน้องก้าได้อแต่เด้อพี่น้องนี่เลย ว้าไว้หลายแต่ได้นี่ นี่แต่รับใหญ่ๆกันนี่พี่น้อง ปลูกหมุอันอันปลูกว่าปลูกอะไรเด้อมันปอกพวกนี้ยอดหมกอะไร สองอันสองยอดนี่ก็ซ้ำสิกิน
อ้าว ไอ้นี่เขาก็ลืมไว้
ก็นะ มันสิปอกก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้แล้วกันสิมาแกงพี่น้องเพราะว่าอันนี้ว่าสิปอกแช่น้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ลืมไว้
อันสิบ่อันบ่ต้มบางเทื่ออันเนี่ยบางคนเพิ่นก็ต้มเนาะพี่น้องแต่สำหรับบ้านแม่มอนบ่ต้มเลยพี่น้องเอ้ย ลองมึงเด้อบ่ต้มน่ะแซ่บกว่านะถ้าเฮาต้มแล้วมันเป็นแนวใดแล้วมันแบบว่าเพิ่นว่าต้มหลายบีมันแตกมันแห้งขม
เขาหาเจมุกดีกว่า
ต้มหลายแล้วบีมันแตกเนาะโบราณเพิ่นว่า อย่าชูไปต้มมัน แช่น้ำไว้ซื่อๆก็พอแล้ว หวายเนาะต้มไม่ได้มันก็ยังขมอยู่เลยพี่น้องคือกันกับเฮ็ดเฮ็ดข่าเฮ็ดขมเฮาบ้านเฮานั่นแหละ ต้มไม่ได้มันก็ยังขมอยู่พี่น้องต้องไปต้มมันดอก เปลืองแก๊ส <laughs> นี่มันม่อนปอกกันนี่ ปอกนี่แล้วก็สิแช่ไว้แล้วก็สิไปเอาใบยะนางพี่น้อง เนาะไปเอาใบยะนางมาแกง มันก็เนี่ยมุกมุก พี่น้อง กันนะป้า ยอด ยอดหนึ่งจะเป็นคัก
โดนบล็อก
ตัดมาพี่น้อง
หนูโดนบล็อกแก
กันไปไปสวนสองมือสามมือเป็นไตขึ้นอยู่เขานะขึ้นไปตัดไว้เลย เห็นว่าก็สิเซไว้เห็ดแบบนี้นะพี่น้อง สิแหกครึ่ง ผ่าครึ่งพี่น้องแหกครึ่งก็ได้ผ่าก็ได้อ่ะ ให้ดิ อ่ะพอเอาแค่นี้พอแหละ แข็งหลาย มันบ่แข็งดอกมันอ่อนอยู่ดอกแต่อยากได้สำนี้มันหลายแกงหลายก็กินบ่เบิดพี่น้องคือตอนนั้นก็แกงหลายท่านแกงหน่อยปัดโอ้ยคือว่าอันนั้นโพด แกงหน่อยหลายกัน กินเอ้แยะอยู่หาแต่ว่ากินบ่เบิดได้พี่น้อง อยู่สองคนเนาะ กับลูกชาย คืออันมื้อนี้ใครได้ลูกสาวเพิ่นมาหลายมื้อแล้วเพิ่นยังบ่ได้เมื่อ แม่นสามมื้อบ่มานี่สามมื้อสี่มื้อยังบ่เมื่ออยู่นำแม่ก่อน ก็เลยมีแม่นมีเพื่อนกิน มือพี่เพื่อนกินแบบนี้นะคะลูกมาแล้วก็เฮ็ดทานเฮ็ดนี่ก็ มีเพื่อนกินยังใครแน่ มันอยู่คนเดียวกับน้องก้าแล้วไปซื้อของกินสุกมากินเลยเถอะ สองคน บ่คอยเฮ็ดกับเขาพี่น้องเฮ็ดมันก็ได้ได้สองคนเนาะซื้อมากินก็จบ
เม็ดเดียวเองนะเปิดมา
มันก็สิเฮ็ดแบบนี้นะ อ้าสี่ยอดหายอดนั่นก็พุ่นนะพี่น้องเบิ่งมันหมกเนาะหมกกว่านะ สี่ยอดนั่นก็เครื่องกระมังแกว่า
ทำอะไรรอเลยพี่
เดี๋ยวเบิ่งก็สิโทรไปหาลูกไผ่กันเลยเพิ่นสิเอาบ่ กินเบิด
กดนะพี่ไม่งั้นไม่งั้นเขาเก็บแหละ
รถอยู่หน้าบ้านพูจอดอยู่หน้าบ้านพู
ข้าวจะไม่มีอะไรกิน
ไปเปล่า คุณนะพี่น้อง
โอ้ก็ลืมไว้นี่ไว้
สามยอดบางกว่านี่
ได้พอได้พอได้
โอ้ยยังว่าหลายแถน
ไหนอะก้อย
ที่เบิดบนนี่ ให้ไพ่เนาะอันนี้ไพ่ก็ให้ไพ่
ด้วย
ให้ไพ่ก็ให้มันหลายโพดพี่น้อง
จะผิดนะคะพี่จริงผมตั้งค่าตอบสนอง
ปอกแล้วแหละพี่น้องเด้ผม
ผมใช้ผมใช้ร้อยหนึ่งส่วนกล้องน็อตเด็กผมใช้ร้อยหนึ่งส่วนสโคปสองผมใช้เจ็ดสิบ
จะกินไว้บนนี่พี่น้อง อันนี้ก็สิไปอัน
ส่วนสโคปสี่ผมใช้ร้อยหนึ่ง
ยังอยู่หกยอดพี่น้องสิไปให้ย่าตาเพิ่น
ส่วนตั้งกล้องสไนด์ผมใช้เก้าสิบส่วนมุมมองศีรษะ
ยอดหกยอดกาซ้ำสิแกงพี่น้องมันนอใหญ่ มันยอดใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนแม่ม่อนโปกนั่นกันนี่ สี่อันนี้สี่ยอดพุ่นนะ
ผมใช้ยี่สิบห้าพี่อันล่าง
เฮ้ยสี่ยอดสิกินเบิดบ่เนาะพี่น้อง ไปไปนี่ไปแกงกันเนาะพี่น้อง
พี่กินข้าว
เอาเนี่ยมิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมากินข้าวกับแม่ม่อนน้ำกาเด้อจ้ามานี่
อ่ะยังไม่หมดอีกเลย
มีอีหยังกินแล้วบ่มีอีหยังกินแล้วพี่น้องกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อ
แกงหวาย จ้า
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 กิน
น้ำจิ้มโอ้
เวลาเพิ่นบ่มีของกินน่ะเพิ่นมักเว้ากินเพื่ออยู่แท้ๆเพิ่นบ่มีเงินซื้อ
เอาเอาพอพอนี่
แกงหวายพี่น้องนี่ได้แกงหวายใส่หมูสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ได้แกงหวาย
แกงหวานแกงหวาน น้ำจิ้ม ขนมเส้นกับขนมเส้น
อ่ะ
อันนี้คืออะไรนะแม่
นี่ขนมเส้นอันนี้น่ะน้ำพริกน้ำพริกตาแดงค่ะ
ขนม ตาแดง อันนี้คืออะไรว่าขนมจีน
มิงเอ้ยมีหลบกันลูก
แล้วก็ไข่เจียวพี่น้องี
ขนมจ น
ตอนเมมอนปอกเมมอนก็ให้เบิ้งพี่น้องมันเวลาแกงกับแบบนั้นอ่าบ่ได้ให้เบิ้งดอกพี่น้องเมมอนก็บ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะเวลาเมมอนแกง
มินทำดีๆลูก
อันนี้ก็ชมพักคือเก่าแหละพี่น้องตอนเพนกินน่ะล่ะ
กิน
อ่ะแกงไว้
ไม่ใส่ เอาไว้นี่
อ่ะ
มากินเลยค่ะ
เลยเยี่ยมไม่ใส่
เอาไป
ก็ช้อนอ่ะ
อ่ะ
ไหนลองชิมดู
นี่ขนมจีนไม่ว่าเราสิตำพอดีอัน ก็เลยยาซะพี่น้องห่อนเฮ็ดแกงอันไว้นี่ก็เลือดแตกเลือดแตกเลยยา
โอ้ ย
เลยบ่ได้แกง
โอ้ย
เอ้ยเออบ่แม่นเออบ่ได้แกงบ่อีหยังหรอกของกิน
เหมือนกัน
บ่ได้ตำข้าวปุ้นพี่น้องลืมไปเห็นมั้ยเบอร์เบอร์เลยพี่น้อง
มา
เบอร์เบอร์ เอากินอ่ะหนู
แบบยังเห็น
เว้าหลายใหญ่หางเนาะพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องข้าวแกงหวาย
แค่บริแกง
อืม
แล้วก็แบ่งให้ย่าตาเนี่ยพี่น้องเพราะมันงานให้ย่าตาก็หกเจ็ดนอนก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องคือเมมอนปอกหั่นแหละเว้าหลายเนาะอันเมมอนปอกแล้วจะว่าอันคันว่าว่าผู้ดีผู้ดีกันซ้ำว่าอันใหญ่กว่าปมือสองปมือเนี่ยคันว่าปากมากแน่นนึงก็ซ้ำอันซ้ำแขนเล็กน้อยพุ่นแหละเนาะเว้าคันสิเว้าเลือเว้าล้นเว้าเรือ <laughs> มามาพี่น้องมากินว่าไรยายห่างยายมอน
ว่าแบบใด ใส่ปากใครเนี่ย
ไอ้อ่ะ
เลยมอนกับต้องกินข้าว
อืมยายมอนอยากกินข้าวหน่อยเนาะเห็นไหมไหนน้องหนิงค่ะไม่เห็นน้องหนิงเลยเห็นแต่หัวโผล่ขึ้นมา
มันก็นี่ตัวน้องหญิง
อ้าวเลยอุ้ยแม่เลยไม่เห็นเลยท่าน พี่น้องยังไม่เห็นพี่หนิงเลย น้องหนิงเลย นั่งไปอยู่นู่นเนาะเห็นแต่หน้าผากเนาะ เออ ยกมือขึ้นแล้ว
น้องมีเล่นแล้ว
ไม่เล่นน้ำจีนไม่เล่น
ผมเสร็จแล้วไหม
อืมหอมเส้น
ผมเส้นไหนขนมจีน
อืมหอมเส้นที่ไหนขนมจีน
อืม
ขนมจีน แล้วก็หมูเส้น
ยังมีหัวยางใส่ปาก
เขาเรียกว่าขนมจีน
เอายัง
เส้น ขนมจีน เส้น
อ่ะจีนก็จีน
เส้น
พี่ก้าโตแล้วนะลูกใช่ไหม พี่ก้าโตไหม
ตาโต
เออโตแล้วนะ
มันก็เต
เป็นพี่ของน้องหนิงใช่ไหมหรือว่าจะให้เป็นน้องของน้องหนิง
อืมเป็นของหญิง
หนู
กลางสุดแถวเนาะ
หนู ละละลำหนูหนู
เออ
หนู กินหนูกินหนู
จิ้มหนูจิ้ม หนูอ่ะแม่ป้อนหนูอ่ะ
กิน โอ้มีแต่แกงหวานเนาะ
อืม
อืม
เจอไข่เลย
กิน มีหมูด้วย
เอาแม่ เออใส่ปาก
เป็นไง
น้องจะไม่กินข้าวได้ยังไงมีน
พี่เราจะไม่เห็นจานข้าวหนูอะเพราะจานข้าวอยู่บนนี้
อืมตักเอาไข่อ่ะ
ว่า
ลูกไปกินกับข้าวเจ้าพี่น้องน้ำพริกกระแดง
นี่
สองมื้อหนึ่งข้าวเหนียวโยกมันกินบ่เข้ากันเลยพี่น้อง
หนูหนู
เข้าแต่ปากมาแล้ว
กิน เส้น
เอาหมดแล้วข้าว
หมดหมดหมด
แม่ใส่ปากให้
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อืม
อืมทุกวัน
หมดแล้วอ่ะ
แม่เอาผักอะไรผักง่านอ่ะ
หมดแล้ว อ้ำ เกินแพะ
ผักดองกินเป็น
มันเป็นหมดแหละไอ้หญิงถ้ามันอยาก
ใช่
นอกจากมันไม่อยากกิน
เดี๋ยว ไข่หมด ไข่หาย เอาลืมตักไข่นะคะ
อืม
ผม ผักส้ม เอากินเลย จานแม่
น้ำ น้
แม่นี่น้ำ
อืม
น้ำ น้ำ น้ำ
อืม
น้ำ
อันเพชรอ่ะ
น้ำน้ำเสือ
ใส่พริกล้อด้วย มาตั้งพริกล้อ
ชาเลย เสือแชโน
อะไรคะ
แชโน
โอ้ยหนูอะไรเนาะ
เพน เพน
กินเส้น
อืม
น้องกินไม่ได้หรอก
เพน เส้นไหนอ่ะ ขนมจีนนะแม่เนาะ
อืมเดี๋ยวใส่น้ำปลาให้
น้ำปลาอยู่ไหนแม่
โอ้ยน้องเดี๋ยวทำให้
ขอปลาด้วยแม่ ชอบกินน้ำปลา กินน้ำปลาอร่อยด้วยไหมเนาะ เพ่ง
เส้นหน่อย
เพ่ง
โอเค
เส้นไหนอ่ะกะปิ
อ่ะ อ่ะ อืมอ่ามันกินเส้นกินสันไปแล้ว
เอาลูกเอาข้าวเลย มีน แล้วเอาข้าว
ข้าวไม่ใช่ข้าว
อ้ำ
อร่อยนึงไม่กินเหรอ
อ้ำ
อะไรข้าวเหนียว อะไรอร่อย เนี่ยอร่อย เนี่ยเผ็ดป่ะน่ะ แม่อันนี้เผ็ดป่ะ
เผ็ด
เผ็ดหรอ
อืม
พี่ก้าวไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมาก
แต่ไม่เผ็ดมาก ก็กำลังกินดี
ไม่ใช่หรอก
เป็น
ไม่ต้องอ่ะ กินกับผักก็ได้นะแม่เนาะ
บัดนี้แม่มอนอันจะอันนั้นแล้วนะ
อ่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนก็จะเอาไว้ที่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มอน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่มนต์น้องการด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อุ้ยไม่หัน